เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่มหาวิหาร โอ้โหนั่งร้านทำไมโยกอย่างนั้นน่ะ นั่งร้านพึ่งพาอาศัยไม่ได้เลยนะ เออ นั่งร้านนี้พึ่งพาอาศัยไม่ได้นะระวัง อาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน หลังจากกลับมาจากปากช่องไปรื้อเอาเหล็กที่บ้านคุณกนกพร มาถึงตามทางก็มีแต่น้ำฝนตกมากนะ ฝนตกมากเลยที่ภูผาสูง ด้านบนโน้นช่างบุตรก็ ฝนตกแล้วก็ทำเสาทำเรือนยอดไม่ได้ก็ช่างบุตรก็มาช่วยเกาะตรงนี้ หนึ่งสมนึกสมศรีสุขก็เกาะตรงนี้แล้วก็พ่อประสิทธิ์นอบน้อมก็เกาะตรงนี้สาม สามบุรุษว่างั้นเถอะ ติปุริโซสามบุรุษ ก่ออยู่ตรงช่องใหญ่เนี่ย ช่องนี้ช่องเดียวที่เห็นนี่ จะต้อง ใช้อิฐ ประมาณหนึ่งคันรถกว่าๆในช่องเดียวนี่นะ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะต้องใช้อิฐเยอะทีเดียว ในการก่อช่องนี้นะ แล้วก็มีการขนอิฐกันเห็นรถหกล้อที่แม่ชีนรินทาขับ เห็นคุณโยมปุญญวัฒน์เอา เพรตมาส่ง แล้วก็กำลังต่อไฟคุณโยมปุญญวัฒน์มาก็ได้ต่อไฟให้นะ ด้านล่างโน้นก็กำลัง ขนอิฐขึ้นมา ขนมาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะ เราเข้าไปดูด้านในดีกว่าว่ามีใครกันบ้าง ที่ฝนฝนตกอยู่ก็ยัง หลบซ่อนทำงานอยู่บริเวณนี้ มาดูกันนะส่วนพวกปากช่อง หลายคนที่จะมาพระอาจารย์ก็ไม่ให้มาก็ดีแล้วนะเพราะว่า ไม่ได้เทกลีบบัวเพราะว่าฝนตกมากที่นี่แล้วก็เข้าแบบไม่เสร็จ ก็มีแต่การก่อกันในคุณโยมปุญญวัฒน์นะเอาปูนมาส่ง ตรงนี้ก็มี สีไพรบุญไทยสงฆ์ มีแม่ลิ้นทองนอบน้อมนะ กำลังเตรียมกันอยู่บริเวณนั้นนะ และด้านในนั้น ก็จะเห็นว่ามีการ ชักลอกขึ้นไปนะชักลอกขึ้นไป ต่อไฟเรียบร้อยคุณโยมปุญญวัฒน์นะ ด้านบนโน้นอันนี้ใครบ้างแม่ลิ้นทอง
มีคุณนันคุณวูดพ่อประสิทธิ์
เนี่ยคนเนี้ยตรงเนี้ยใครเนี่ยตรงเนี้ย
ก็เมยจ้ะ
อ๋อนี่เหมยนะ ด้านบนโคสิตานะอืม ด้านบนรับอิฐโน้นโคสิตาด้านล่างนี่เหมยนะ พระอาจารย์ตามั่วตาฟางมองอะไรไม่ค่อยรู้ อันนี้หน้างานตามนี้เลยนะหน้างานตามนี้ ดูอิฐเอามาเป็นคันรถเลยวันนี้ เจ้าภาพคงดีใจคุณโยมณัฐรินีกนสูตรเป็น ปูนในเป็นอิฐมวลเบาในวันนี้ก้อนหนึ่งหนัก ยี่สิบจุดเก้ากว่าก็คือยี่สิบเอ็ดกิโลต่อก้อนนะ และใช้ไปเท่าไหร่ล่ะอาคารหลังนี้ ผนังผนังหนึ่งก็ใช้ไปเป็นรถๆล่ะแต่ว่าช่องนั้นก็รถกว่าๆสี่ร้อยยี่สิบก้อนคูณยี่สิบเอ็ดกิโลเข้าไปดิ มันจะเป็นน้ำหนักเท่าไหร่ก็ลองคิดดู อันนี้เป็นหน้างานและเสียงปัดเสียงกวาดอยู่ด้านโน้นก็มีเสียงอยู่ ด้านนั้นก็เริ่มก็มีไฟนะด้านนั้นก็มีไฟ เรามีผู้ปัดกวาดอยู่ด้านโน้นเหมือนกัน น่าจะเป็นที่ตีปูนหรือว่าปั่นปูนนะ ด้านนี้ มีการปั่นปูนอยู่ตรงนี้นะเตรียมปูนเตรียมกระสอบปูนมาปั่นอยู่ด้านนี้ แล้วมีเสียงป้งปังป้งปังอยู่ด้านโน้นอีก น่าจะเป็นทางหลวงพ่อชุ่มบุญกระมังนะ อันนี้เป็นหน้างานที่เขาใช้ปั่นปูน ปั่นจนเป็นมูลเลยเพื่อจะเอาไปก่อให้สะดวกสะดวก และด้านที่ช่างเขาทำไว้ ด้านนี้ก็มีสิริมาจันทเขตนะ อยู่ที่มืดๆหน่อยนะ วันนี้การเข้าแบบไม่สำเร็จเพราะว่าฝนเทมา ฝนเทมาก็เลยเข้าแบบยังไม่สำเร็จ สิริมาจันทเขตอยู่บริเวณนี้นะ อันนี้ปั่นละปั่นปูนอยู่ตรงนี้นะ สีไพรปั่นปูน ส่งขึ้นไป คุณโยมปุญญวัฒน์มาเรื่องแสงสว่างก็สะดวกนะ พอคุณโยมปุญญวัฒน์มาแสงสว่างก็สะดวกเลย เอาละนี่หน้างานในวันนี้ถวายเป็นพุทธบูชา วิสาขบูชาวันพรุ่งนี้ ก็พอดีแหละนะพอดีเลยซุ้ม บัวหน้าบันซุ้มใหญ่ไว้เทพรุ่งนี้วันวิสาขบูชาก็แล้วกัน ก็ดีไปอย่างนะวิสาขบูชาได้เทซุ้มบัว ทางออกเป็น บัวตัวใหญ่ตัวสุดท้ายเสียด้วยก็เหมาะกับวันวิสาขบูชาพรุ่งนี้ยี่สิบหก อะไรนี่หน้างานที่เราเห็นกันอยู่ไฟส่องสว่างขึ้นไปแล้วนะ ไฟสว่างขึ้นไปแล้วนะ นี่ช่วยกันนี่เหมยก็แข็งแรงนะ ด้านข้างบนก็แข็งแรง ทีมก่อก็แข็งแรง โอ้โห ดูอิฐที่เอามากองไว้ตรงนี้ กะกันเป็นคันๆรถเลยทีเดียวนะที่จะก่อ ทุกคนตั้งใจมาก ถือว่าวิสาขบูชา เราก่อเราสร้างและเราก็ไปปฏิบัติธรรมกัน เอาละตอนก่อก็ก่อตอนสร้างก็สร้างตอนไปนั่งสมาธิก็ไปนั่งสมาธิกัน เอาละนี้เป็นหน้างานที่ทุกคนทำงานกันอยู่ตรงนี้นะ มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็ถือว่า ฝนหยุดเมื่อไหร่ก็ทำกันเมื่อนั้นนะ แล้วก็ทุกคนก็ยังมีส่วนหนึ่งไปขนอิฐ มวลเบาขึ้นมานะขนอิฐมวลเบาขึ้นมาเพื่อจะส่งให้กับทีมก่อ ส่วนทีมที่ไป รื้อเหล็กนะก็ พระอาจารย์ก็นำไปมีสมณเณรน้อย ภูเบศพระดุกหลวย วิเชียนกัน วิเชียนหอบ้านอ้วนสำรวยหอบ้านอ้วน โยมเหลียว แล้วก็ผาหนู และยังมี หมวยอริสาเจ้งมาดัน มีแม่ชีรัตินทรา มีสำรวยหอบ้านอ้วนนะ ที่ ไปรื้อแล้วก็ยังมีทีมอยู่ที่โน่น มีกันที่มาหนูพันลูกปลามี หนูคล้ายคำโฮมมีศิรักม่วงน้อยนะ จะตามมาเทปูนบอกให้พักเพราะว่าลูกปลาเขาฉีดวัคซีนไม่ควรจะไปทำอะไรมากๆนะ นอกจากนั้นยังมีประแดงและอิ๋วมาช่วยด้วยเช่นเดียวกันนำน้ำปรานะนำน้ำปานะนะ มาถวายปนมัตมาถวาย แล้วก็ยังมีดาบสุรศักดิ์และก็ทองใบชัยทองศรี ขออภัยด้วยชื่อใหม่จำไม่ได้จริงๆจำได้แต่ชื่อเก่านะ อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ที่ถวายแรงแล้วดาบสุรศักดิ์ก็อำนวยความสะดวกหลายอย่าง ถวายแรงถวายงานกัน แล้วก็หลายๆคน อยู่ตรงนั้นนะ ตามภาพเลยนะเห็นกันหลายๆคนมีแม่ชีมี ลูกศิษย์ลูกหาคอยขนอิฐกัน อันนี้หน้างานตรงนี้ก็หลายคนที่ทำงานอยู่ตรงนี้ ช่วยงานกันอยู่ตรงนี้ตามภาพเลยคุณโยมปุญญวัฒน์ส่องไฟลงมาให้แล้วนะ พื้นที่ก็ยังเปียกๆอยู่เพราะว่าฝนตกนะ ตามภาพนี้เลยบันไดก็ ลื่นๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าฝนตก ทุกคนก็ยังถวายงานกันอยู่ฝนหยุดก็ต่อเลยทีเดียว เป็นอันว่า ไม่ได้อันหนึ่งก็เอาอันหนึ่ง หยิบฉวยเอาเสียจนได้ คือไม่ไม่ได้อันหนึ่งก็เอาอันหนึ่ง อันหนึ่งทำไม่ได้ก็ไปทำอีกอย่างหนึ่ง คือเป็นอเนกปริยายไม่ใช่อย่างเดียว นี่ก็ฟังให้ดีนะ คือการงานแบบนี้เป็นอเนกปริยายคือไม่ใช่อย่างเดียวทำอย่างหนึ่งไม่ได้ ก็ไม่ใช่ว่าจะเลิกนะก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งให้สำเร็จ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านอนุโมทนาสาธุกับทุกคนที่ ถวายแรงถวายงานอนุหลานแป้งน้อมน้อมไปขนอิฐ ขึ้นมานะไปขนอิฐขึ้นมาเช่นเดียวกัน ก็ช่วยกันทุกผู้ทุกคนในหน้างาน ที่เราทำการทำงานไป เดี๋ยวพระอาจารย์จะขึ้นไปตรวจดูบริเวณ เสาว่าวางเพลทวางอะไรกันไว้แค่ไหนมากน้อยแค่ไหนเพียงใด ก็จะได้ไปดูกันว่าช่างวุฒิทำไว้ถึงไหน แล้วก็ได้ขนาดไหนก็จะไปตรวจดูเพจนั้นด้วยนะ อันนี้หน้างานตรงนี้หนึ่งก็ก่อได้พ่อประสิทธิ์ก็ก่อดีแล้วก็ช่างวุฒิก็ก่อได้เร็วเพราะว่าเป็นช่างอยู่แล้วนะ ถือว่าไม่ยากอะไรแต่ว่าทีมขน เป็นผู้หญิงก้อนหนึ่งก็ยี่สิบ ยี่สิบโลนิดๆก็ถือว่าไม่เบา และยกเป็น วันหนึ่งเป็นหลายร้อยก้อน ถ้าสองรถก็เกือบพันก้อนลูกศิษย์ก็ยกกันได้นะ อันนี้หน้างานเห็นแม่ชีวิริยธรา ขึ้นมาเตรียมหน้างานแล้วก็ขนอิฐไปแล้ว รถหกล้อ ของชัยธกร ก็ ก็ได้ขนขับโดยแม่ชี แม่ชี นารินทรานะขนอิฐมาเต็มคันรถเลยเพื่อจะเอา มาไว้ที่มหาวิหารเพื่อจะใช้ก่อในการต่อไป ส่วนหกล้อ ของเราที่ใช้ขนหกล้อก็จะได้ ไฟก็มีปัญหาหกล้อของวัดนะก็จะไปซ่อมไฟจะได้ไปต่อทะบงทะเบียน เพราะวันนี้ไม่ได้ดูทะเบียนรถนะขับไปปากช่อง <laughs> รถทะเบียนขาดนะตำรวจเรียกเลยทีเดียวหกล้อของวัดโอ้ยตายแล้วลืมไป อันนี้ก็จะได้แก้ไขให้มันถูกต้องตามกฎหมายให้มันดีงามทุกอย่างทุกประการ เพราะว่าวัดพระต้องใช้อะไรให้มันถูกต้อง หกล้อคันนี้นะถอยๆแล้วแล้วก็จะเอาอิฐลงก็ขนมาได้เยอะเหมือนกันนะเต็มเปี้ยเหมือนกัน คงใส่มาไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะ อันนี้หน้างานที่ทำงานในวันนี้คุณโยมปุญญวัฒน์หย่อนไฟลงมาแล้วเอาให้สว่างกัน เห็นจะจะแกได้ทำงานกันได้สะดวกสะดวกนะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าฝนมันตก ฝนตกอิฐก็หนักนะแล้วก็นั่งร้านตัวนี้ตัวนอกนี้ จับแล้วก็โยกไปโยกมาไม่น่าไว้วางใจอะไรเลยก็นั่งร้านตัวนี้นะ คือเห็นนั่งร้านตัวนี้แล้วไม่สบายใจนะพระอาจารย์จะต้องได้สั่ง หาวิธีอะไรรัดให้มัน ดูเป็นนั่งร้านที่ <laughs> พอที่จะ อาศัยมันได้บ้างนะนี่โยกไปโยกมา เพราะว่ามันถูกตัดเพราะว่าเราก่อขึ้นไปอะไรของขวางอยู่เราก็ตัดออกหมดเลย เพื่อที่จะได้ก่อให้แข็งแรงแข็งแรง อันนี้เป็น หน้างานที่เราทำงานกันในรอบ ในรอบบ่ายรอบค่ำหลังจากที่เสา เรือนยอดนะเรา เราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าฝนตกการ เชื่อมการทำอะไรก็ไม่สะดวกนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำงานกันอยู่ณจุดนี้ที่ทุกคนช่วยถวายแรงถวายงาน ก็ขอบคุณทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน ก็ดูว่าลูกศิษย์จะเลิกกันเมื่อไหร่หรืออย่างไร พระอาจารย์ก็จะได้ไต่ถามแล้วก็เขามีอะไรกินกันบ้างรับประทานกันบ้างในช่วงค่ำๆพรุ่งนี้ก็วัน วัน วิสาขบูชาพรุ่งนี้ก็เป็นงานบุญ ที่จะเงียบหน่อยเพราะว่าทั่วประเทศก็มีโควิด เราก็จัดภายในวัดของเรา เป็นปกติที่เราควรจะต้องจัดนะต้องถวายสักการะเคารพบูชาปฏิบัติธรรม ปฏิปฏิบูชากันในวันพรุ่งนี้นะ ก็คงมีลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดแล้วก็ไว้วางใจได้ มาตักบาตรทำบุญกัน ที่ที่วัดตามสมควรว่างั้นเถอะ ส่วนทีมนี้ก็คง เอามาก่อให้สำเร็จ นอกจากก่อให้สำเร็จแล้วนะก็ยังจะมี เทปูน หน้าบัน กลีบบัวประตูทางออกมหาวิหารพุทธปริพานวันนี้เทไม่ได้เพราะฝนเทลงมาก่อน คงจะเป็นการเทในวันพรุ่งนี้วันวิสาขบูชาก็พอดีเลยทีเดียว อันนั้นแหละตามหน้างานก็มีการขนขนกันอยู่มองเห็นอยู่แล้วนั่นแหละนะทุกคนก็กำลังขนอิฐขนอะไรกันลงอยู่ตรงนั้น ช่วยกันจริงๆแล้วก็ ทำให้งานของเรา ที่เรียกว่าฟ้าฝนเทลงมาแทนที่จะหยุดจะพักกัน ก็ยังต่องานกันไปอีกเพราะทุกคน มาวัดมาถวายแรงแล้วก็ไม่อยากให้เสียเวลาเวลา เอาให้จริงๆจังๆเอาให้สำเร็จกันไปเลย ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนี่คือ ประวัติศาสตร์ของการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน จารึกเอาไว้ในวันนี้ และให้จดจำเอาไว้และเป็นว่าเป็นการบอกว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานนี่คืออัปเดตในวันนี้ขอเจริญพร